ครับ เพื่อนๆวันนี้ก็มาทักทายกันหน่อยนะครับ ก็งานหนักตามเคยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมเพิ่งพักเบรกบ่าย 3ไป นี่วันศุกร์นะครับ ก็พรุ่งนี้หยุดเสาร์อาทิตย์หยุด นี่ครับ ไอตัวนี้ให้เปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ต้องตัดตัวนี้ออกนะครับ ทั้งหมด 8 ตัว นี่นะครับ ซึ่งผมก็จะเจียที่เชื่อมตัวนี้ให้ออกก่อน แล้วจากนั้นก็เอาไปตัดออกนะครับ ตัวนี้ยากครับ <laughs> เถ้าแก่บอกให้ตัดดีๆนะเว้ย ตัดมือนะเว้ย <laughs> มือขาดนะเว้ย แล้วเอาตัวใหม่ใส่ เดี๋ยวให้ดูตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ที่ผมเจาะรูตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ เถ้าแก่ก็จะ เจียขอบตรงนี้ให้ได้รูปนะครับ เอาไปเชื่อมนะครับ ตั้งให้ได้ระดับ ครับไปครับ งานที่ญี่ปุ่น บริษัทผมก็ มีงานตลอดนะครับ มีงานไม่มีบ้าง ไม่มีก็แก่งหำนะครับ อยู่ในบริษัทนี่แหละทำความสะอาดเช็ดเครื่องจักรนะครับ ดูความเรียบร้อย เติมน้ำมันรถล้างรถรดน้ำต้นไม้ ล้างห้องน้ำดูดฝุ่นนะครับ ไม่มีงานนะ แต่ส่วนมากช่วงนี้มีงานครับ งานมันยากทำทีหนึ่งก็2 วัน 3 วันประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ครับใครก็ ติดตามได้นะครับ งานที่ญี่ปุ่นใครอยากมาญี่ปุ่นนู่นนี่นั่น ก็ลองดูนะครับศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะมานะครับ ไม่มีงานประจำสำหรับคนไม่มีวีนะ แนะนำให้มาแบบมีวีนะครับวีซ่า จะดีกว่านะครับครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับ ใครมาญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับ วันนี้ผมก็มาแก้งานนะครับ ก็คือเปลี่ยนไอ้ตัวนี้นะครับนี่ครับ ทั้งสองด้านนะครับ เพราะว่าเขาเอาโฟล์คลิฟต์ เสียบเข้ามาตรงนี้แล้วมันก็ชนตรงนี้หักนะครับ ก็ตัดออกนะครับ นี่ครับ เศษที่ตัดมันนะครับ งานยากนะครับ งานหยาบเลยครับนี่ โอ้โหกว่าผมจะตัดออกกว่าผมจะเจียเสร็จนะครับ แล้วก็วัดใส่ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้เชื่อมยึดไว้ก่อน งานฝีมือ สู้ๆครับ